แล้วเราก็ แนะนำว่าควรจะลงทุนที่เป็น apartment ใหม่เท่านั้นอ่ะทำไมอพาร์ตเมนต์เท่านั้นพี่เปิ้ลพอรู้ไหม
อืม เพราะว่าเขามี building building
การันตี
อ่า building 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 insurance อ่า
Insurance การันตี จากจาก developer
หกปี
หกปีแรกประมาณห้าถึงหก
อ่า
ปีแรกเท่านั้น
อ่า
อ่าพอหลังจากห้าหกปีแรกเนี่ยคือตึกไม่รับประกันแล้วนะ ทุกอย่างเป็นอะไรเสีย strata จ่าย
อืมอืม
strata แบบรับไปเต็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขาจะต้องซื้อ
อ่า
brand new เพราะว่าหนึ่งมันมีตรงนี้ cover สองคือมันมีการหักค่าเสื่อม แบบตั้งแต่ day one ปีแรกอะวันแรก day one จนถึงแบบหักไปเรื่อยแล้วพอยิ่งเนาะยิ่งมากปีมันก็จะหักน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราซื้อใช่เราซื้อเราควรจะซื้อ
อ่าอ่าไปหักภาษีได้หักภาษีได้
off plan brand new off plan เพราะว่าเราจะได้ราคาเหมือนต้นน้ำเลยอะ
อืมอืม
ใช่ไหม ต้นน้ำเหมือนเราคุณซื้อหุ้นน่ะคุณก็ซื้อที่แบบ ตอนแรกแตก par อันแรกเลยตั้งแต่แบบศูนย์จุดเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยแล้วพอเวลามัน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 ไปมากขึ้นมันก็โตขึ้นขึ้นแต่หุ้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงขึ้นขึ้นลงลง high risk high return แต่เอา property มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันจะมี
เพราะเพราะ property ในภาพรวมเนี่ย
นิดนึงแล้วก็ขึ้นมา
มันมันจะมันจะแบบขึ้นขึ้น
ลงขึ้น ขึ้น
แล้วเวลามันนิ่งอย่างเงี้ย คนก็จะบอกราคามันตกไม่นะมันอยู่เฉยๆคุณคุณก็ต้องเฉยๆไม่ต้องไปตื่นเต้น
อยู่เฉย
รอให้มันขึ้นบางคนมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะพอมันนิ่งปุ๊บตกใจกลัวขายขายทำไมอ่ะ คุณต้องขายตอนที่ราคามันขึ้นสมมติว่าคุณซื้อตอนราคานี้นะตอนนี้
ขึ้น
คุณควรจะขายตอนที่ราคามันอย่างนี้ ฉะนั้นซื้อซื้ออสังหาคนชอบถามขายเมื่อไหร่ เก็บไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
ใช่
เก็บไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แล้วคุณคุณจะเห็น จะเห็นอย่างอย่างของเราสองคนเนี้ยก็คือ
การเติบโต
เอาไม่ต้องบอกตัวเลข เราทิ้งไว้นานเห็น double
ใช่ double
อ่า double หรือเกือบดับเกือบ double
ใช่
อ่าเก็บไว้เพราะว่าถ้าคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งถ้ามีห้าหมื่นหรือแสนอย่างเงี้ย คุณไปลงในอสังหาไอ้เงินห้าหมื่นหรือแสนของคุณเนี่ยอันนี้เหมือนเงินดาวนะ ห้าหมื่นหรือแสนของคุณนะมันจะกลายเป็นสองแสนสามแสนถึงล้าน แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งแล้วคุณไปดาไปวางไว้เฉยเก็บไว้ใต้หมอนใต้ตุ่มใต้ดินน่ะ พอนานๆปุ๊บอ่าค่าค่าอะไรนะภาวะเงินเฟ้อ
เอาไปซื้อ
ไอ้ห้าหมื่นอาจจะตกไปจะเหลือห้าบาท
ห้าบาท เอาเหลือห้าเซน
เหลือห้าเซน
เงิน fiat จะไม่มีอยู่ในโลกนี้นะเงิน fiat ก็คือเงินที่เราจับต้องได้เขาเรียกเงิน fiat ต่อไปจะเป็นเงินดิจิตอลทั้งหมดเลย
อ่าประมาณนั้นเอาวันนี้นะคะ
ประมาณนั้น
ไหนก็ ปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะสุขภาพดี มั่งมีมั่งคั่ง โชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you bye เจอกันคลิปหน้าค่ะอาจ
I love you ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อาจจะปีหน้า <laughs> โอเค stop stop
สวัสดีค่ะ